สวัสดีครับ ผมนายพชร ทองสุขนะครับ ปวช 3/4 เลขที่ 2 นะครับ ตัวแทนจากกลุ่มโครงการเว็บไซต์โปรแกรมตระกูล Adobe ครับผม ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอโปรแกรม Adobe ตัวที่ 18 นะครับ มีชื่อว่า Adobe Edge นะครับผม ซึ่งในปัจจุบันนะครับเลยเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Adobe Edge Animate นะครับผม Adobe Edge นะครับ เป็นชุดของเครื่องมือในการพัฒนาเว็บไซต์ที่พัฒนาโดย Adobe นะครับ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของโปรแกรมอื่นๆของพวกเขาของ Adobe นะครับ เช่น Dreamweaver นะครับ แอปพลิเคชันแรกในชุดเปิดตัวในเดือนสิงหาคม 2554 นะครับ โดยเป็นเครื่องมือสร้างมัลติมีเดียที่ออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากแพลตฟอร์ม Flash ครับผม หรือก็คือเป็นผู้สานต่อ Flash นั่นเองนะครับ หน้าที่การใช้งานนะครับผม เป็นโปรแกรมสำหรับเขียนโค้ด HTML JavaScript CSS นะครับ โดยพัฒนาต่อจากโครงการ Open Source Brackets นะครับ ที่ Adobe Sponsor อยู่ครับผม ก็ Adobe Edge นะครับ จะแบ่งออกมาย่อยอีก 4 ตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอง .int นะครับ เช่นเคยครับผม แอปพลิเคชันนะครับ จะแยกมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ Adobe Edge Animate ครับผม เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2011 Adobe ได้ประกาศพัฒนา Edge นะครับ เป็นเครื่องมือสร้างมัลติมีเดียใหม่เพื่อสืบทอดแพลตฟอร์ม Flash นะครับสำหรับเนื้อหาที่ส่งมาจากเบราว์เซอร์ และเปิดตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันตัวอย่างนะครับ ของการ ขอบสร้างการใช้งานบนพื้นฐานของ HTML5 JavaScript jQuery และ CSS3 นะครับ ต่อมาครับ Adobe Edge Code นะครับผม โปรแกรมเป็นโปรแกรมแก้ไข HTML นะครับ แบบใช้โค้ด Edge Code นะครับได้รับการออกแบบมาเพื่อเสริมแอปพลิเคชันอื่นท่านแอปพลิเคชันอื่นๆในชุดนะครับ ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม Open Source Brackets นะครับ ซึ่ง Adobe เปิดตัวในเดือนมิถุนายน 2515 ครับ แทนที่จะแทนที่วงเล็บเหลี่ยมนะครับ Edge Code ได้รับการออกแบบเมื่อสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ และรวมฟังก์ชันการทำงานเข้ากับแอปพลิเคชัน Adobe ที่มีอยู่นะครับผม ต่อมาครับ Adobe Edge Inspect ครับ Edge Inspect ซึ่งเดิมคือมีชื่อว่า Adobe Shadow ครับ ได้รับการพัฒนาให้แสดงตัวอย่างการออกแบบเว็บบนแพลตฟอร์มมือถือได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเผยแพร่ไฟล์ที่เกี่ยวข้องไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ ช่วยให้อุปกรณ์เคลื่อนที่ iOS และ Android นะสามารถจับคู่กับคอมพิวเตอร์ได้ และอุปกรณ์แต่ละเครื่องจะแสดงไซต์เดียวกันโดยใช้โหมดการแสดงผลการนำเสนอแบบ Native นะครับ แทนที่จะดูตัวอย่างไซต์ที่ปรับให้เหมาะกับการดูบนมือถือนะครับ บนเครื่องเดสก์ท็อป Edge Inspect นะครับ จะส่งไฟล์ไปยังอุปกรณ์ที่จับคู่ ซึ่งจะถูกแสดงผลและอาจถูกแก้ไขแบบสดนะครับ Adobe Edge Reflow ครับผม Edge Reflow นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อทำให้สามารถพัฒนา การออกแบบเว็บที่ตอบสนองได้เช่นเดียวกับ Adobe Muse ครับ การออกแบบ Edge Flow นะครับเอ้ย Edge Reflow นะครับขอไว้ด้วย จะขึ้นอยู่กับ Layout ภาพของหน้าเว็บนะครับ แทนที่จะเป็นโค้ดที่สร้างขึ้นนะครับ นี่เป็นเครื่องมือใหม่ทั้งหมดนะครับ แทนที่จะปรับเป็นการปรับปรุงแอปพลิเคชันเก่า หรือเครื่องมือ Adobe หรือเครื่องมือที่ Adobe ได้มานะครับ ตัวอย่างเริ่มเผยแพร่สู่สาธารณะในเดือนกุมภาพันธ์ 2556 นะครับ หลังจากประกาศพร้อมกับชุด Edge ที่เหลือในปี 2555 นะครับ ตัวบริการของโปรแกรมก็จะมี Adobe Edge Web Font นะครับ PhoneGap Typekit นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Adobe Edge Animator นะ Edge Animator นะ โอเคนะครับ ก็ตัว Adobe Edge นะขอเรียก Adobe Edge นะครับ ชื่อเก่าเขาก็มันเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาโหลดได้แล้วนะครับ คือ Adobe ได้เลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ ไปดันตัวโปรแกรมอื่นแทนนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ไม่สามารถหามาสาธิตได้จริงๆนะครับ เพราะว่าไม่สามารถโหลดได้จริงๆครับผม ตัวโปรแกรมเลิกพัฒนาไปนานมากแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากมอง.nth นะครับที่มีเว็บไซต์นะครับแล้วเขียนอัปเดตข้อมูลไว้ให้นะครับ ได้มาทำในการนำเสนอตัวโปรแกรมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม